สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่ไนท์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาพับนะครับกระดาษเป็นเคี้ยวอาวุธนินจานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเตรียมกระดาษนะครับ เป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ได้ หรือว่ากระดาษโฟโต้ก็ได้นะครับ แต่ว่าพี่ไนท์ใช้กระดาษโฟโต้นะครับ กระดาษโฟโต้นะครับ แล้วเราก็เอามาพับแล้วก็มาตัดนะครับ เป็นรูปของใบมีดก่อนเนาะ เราจะทำในส่วนของใบมีดก่อนนะครับ อ่ะโอเค ได้อันนึงแล้วนะครับ เราก็มาทำอันที่สองนะครับ อันที่สองเอาอันแรกมาทาบนะครับ แล้วก็เราก็ตัดตามรูปเลยนะครับ อ่าได้แล้วนะครับ ต่อไปเลยนะครับ เราก็พับนะครับ ให้ให้เกิดรอยก่อนนะครับ ให้เกิดเหมือนเหมือนกับมีดมีคมนะครับ เราก็พับให้ให้เป็นรอยนะครับ เป็นเสมือนคมมีดนะครับ อ่ะก็จะเห็นรอยนะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะอันที่สองนะครับ อันที่สองเหมือนกันนะครับ ใบที่สองเหมือนกันนะครับ เราก็พับเหมือนกันเลย อ่า อ่ะโอเคนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ใช้กาวนะครับ ต่อไปนะครับ ใช้กาว กาวลาเทคนะครับ เป็นกาวลาเทคนะครับ อ่า โอเค หยอดกาวเลย เราจะหยอดเฉพาะริมนะครับ ริม ริมกระดาษนะครับ อ่า แล้วก็พับเข้าไปแบบนี้นะครับ เพื่อยึดติดกันนะครับ อ่ะ เราจะรอจนกาว อ่า จนกาวแห้งนะครับ อ่ะ รอแป๊บเดียวนะครับ กาวก็แห้งแล้วนะครับ อันที่สองนะครับ เราก็ อ่า แปะเหมือนกันนะครับ ทากาวแล้วก็พับเหมือนกันนะครับ อ่ะ โอเค ได้แล้วนะครับ อ่ะ รอกาวแห้งนะครับ พอแห้งแล้วนะครับ เราก็มาทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ใช้กระดาษนะครับ สีน้ำตาลนี่ สีน้ำตาลหรือเปล่า สีคล้ายๆ สีครีมหรือเปล่า โอเค แล้วก็ อ่า เอามาม้วนๆนะครับ ม้วนๆแบบนี้ เพราะว่าเรา เราจะทำด้ามของเจ้าตัวเคี้ยวนะครับ อ่า แล้วเราก็ใช้ อ่า เทปใสนะครับ ในการแปะนะครับ แปะยึดนะครับ อ่ะ โอเค ได้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ อ่า นำมาตัดนะครับ ตัดครึ่งนะครับ อ่ะ วัด วัดระยะให้ดีนะครับ แล้วก็ตัดครึ่งนะครับ ใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับให้ให้ได้ครึ่งนะครับ อ่าได้เท่ากันแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็นำเจ้าตัวมีดเนี่ยมามาทาบนะครับแล้วก็ใช้ปากกามาร์กไว้นะครับ เพื่อที่ว่าเราเราจะตัดนะครับอ่าโอเค ได้แล้วนะครับเราก็ใช้กรรไกรนะครับตัดไปเลยนะครับ ชับ อ่าโอเคแล้วต่อไปเลยอันที่สองนะครับ ชวับ ชวับอ่า ชวับชวับ โอเค เอ้ยยังยังไม่เสร็จ ตกแต่งนิดหน่อยนะครับตกแต่งนิดหน่อย โอเคเสร็จแล้วนะครับต่อไปเลยเราก็ นำใบมีดนะครับมาใส่ นะครับมาประกอบกันนะครับ เราจะยึดด้วยปืนกาวนะครับ โอเคอ่ะแบบนี้นะครับได้แบบนี้แล้วนะครับอ่ะอันที่สองนะครับเราก็ แปะกาวเหมือนกันนะครับ ยึดติดนะครับอ่ายึดเหมือนกันนะครับ ใช้กาวยึดเหมือนกันโอเคได้แล้วนะครับสองอันต่อไปเลย เราก็จะใช้เชือกนะครับเชือกจะใช้อยู่ประมาณสองเส้นนะครับ เรากะขนาดเอาเลยนะครับเพราะว่า เราก็จะเอาไปวัดในในตัวของเคี้ยวอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราได้เชือกแล้วนะครับเราก็นำมา แปะเข้ากับ กระดาษนะครับแล้วก็ม้วนๆนะครับม้วน เสร็จแล้วเราก็ อ่ะม้วนม้วนอีกแผ่นนะครับม้วนอีกแผ่นเพราะว่าจะให้มัน หนาๆนิดนึงนะครับ อ่ะได้แบบนี้แล้วเราก็สอดใส่นะครับ ด้านด้านล่างของเจ้าตัวเคี้ยวนะครับ สอดใส่นะครับ แล้วก็ยึดด้วยกาวนะครับ อ่ะโอเคนะครับได้แบบนี้นะครับ อันที่สองก็ทำเหมือนกันนะครับ พอได้แบบนี้แล้วเราจะปิดนะครับปิดช่องนะครับโดยโดยใช้กระดาษนะครับ โดยใช้กระดาษสีขาวนะครับแล้วก็ใช้ใช้ปืนกาวนะครับยิงเข้าไปนะครับ อ่าปิดก้นไว้นะครับแล้วก็ปิดด้านบนด้วยนะครับ อ่าปิดด้านบนด้วย ชวบ ทีนี้นะครับพอพอกาวแห้งแล้วนะครับเราก็ ใช้กรรไกรนะครับในการตัดนะครับ อ่าตัดด้านบนเสร็จแล้วเราก็จะตัดด้านล่างต่อนะครับ เชฟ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  ชับชับชับ ชับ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  โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า ต่อไปเลยนะครับต่อไปขั้นตอนต่อไปขั้นตอนต่อไป อ่ะได้สองอันแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเลยเราก็จะทำอ่า ที่จับนะครับที่จับ ที่จับหรือปอกนะครับเป็นปอกด้วยนะครับเป็นปอกของเจ้าเคี้ยวตัวนี้ด้วยนะครับ พอเราม้วนนะครับเราก็เอาเจ้าตัวเคี้ยวเนี่ยมามา มาวัดนะครับว่ามันพอดีไหมนะครับ จะได้สอดเจ้าตัวเคี้ยวเข้าไปได้นะครับ แล้วเราก็ยึดแปะด้วยเทปใสนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับเราก็นำไปตกแต่งได้เลย เชื่อมตกแต่งด้วยกระดาษสี น้ำตาลนะครับ แล้วก็แปะนะครับใช้เทปใสแปะแล้วก็พัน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  พันไปเรื่อยๆนะครับพันไปเรื่อยๆจนสุดขอบฟ้าไปเลย พันไปเรื่อย พันอะไรขนาดนั้นนะสุดขอบฟ้า โอเค เสร็จแล้วเย้ ต่อไปเลยแล้วก็นำ เคี้ยวนะครับอันแรกนะครับสอดเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะวัดความยาวนะครับชึบสอดเข้าไปเสร็จนะครับ จะมีเชือกนะครับเหลื่อมออกมาแล้วก็ตัดเชือกนะครับส่วนที่เหลื่อมออกมานะครับแล้วก็ใช้ เคี้ยวอันที่สองนะครับสอดเข้าไปนะครับ ชึบ นะครับแล้วก็เอามาต่อกับเคี้ยวอันแรกนะครับ มัดต่อนะครับ มัดให้แน่นนะครับ จะได้ไม่หลุดอันนี้มันหลุดนะครับ มัดให้ดีๆนะครับ โอเคดึงแล้วไม่หลุดอ่าโอเค อ่าโอเคแล้วก็ดึงนะครับอันอันที่สองออกนะครับแล้วก็เราเราก็ตัด ส่วนที่มันเกินออกด้วยนะครับ แล้วก็ดึงอันแรกเข้ามานะครับสอดอันแรกเข้าไปนะครับ ชึบนะครับแล้วเราก็ใช้ปืนกาวนะครับ ยึดติดนะครับ ดันเข้าไปเลยโอ้ยมันลงกุยกุย โอ้ม โอเค เสร็จแล้ว <laughs> ง่ายนิดเดียวนะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่า มีเชือกออกมาด้วยนะครับ นี่ เหวี่ยงก็ได้นะครับ ชวบ ชวบ อ่า โอเค คลิปยังไม่จบนะครับ มีอะไรท้ายคลิป จึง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 ชวิงอ่า ใครนะครับที่ขี้เกียจทำอาวุธนินจาเองนะครับ ก็สามารถสั่งซื้ออาวุธนินจาของนารูโตะได้นะครับ ใน Shopee นะครับ เดี๋ยวพี่ไนท์จะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ